สวัสดีครับหมอหนุ่มนะครับคนชอบถามหมอว่าเวลาเขาจะทำตาสองชั้นเขาควรแก้ไขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงไปด้วยไหมกล้ามเนื้อตาคือกล้ามเนื้อที่เราใช้ในการหลับตาลืมตานะครับเวลาที่กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงลงทำให้เวลาเราหลับตาเราลืมตาเราจะไม่สามารถลืมตาได้เต็มที่จะมองเห็นว่าตาเราเล็กลงคนภายนอกจะมองเห็นว่าตาเราปรือตาเราง่วงดูเหมือนคนที่ง่วงนอนตาไม่สดใสแต่ถ้าตัวเราเองเราจะรู้สึกว่าเวลามองเนี่ยวิสัยทัศน์จะแย่ลงเราจะต้องพยายามเบิ่งตาลืมตาให้ชัดขึ้นเวลาที่เราเบิ่งตาลืมตาในตอนเช้าๆเนี่ยเราจะมักจะไม่ค่อยรู้สึกมีปัญหาอะไรแต่พอเวลาเราเบิ่งตาลืมตาตลอดทั้งวันจนกระทั่งถึงตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยเราจะต้องออกแรงเยอะเราจะปวดหัวล้าตาเมื่อยหัวปวดศีรษะเราจะรู้สึกว่าเพลียและเหนื่อยและง่วงซึ่งอันเนี้ยเกิดจากการที่กล้ามเนื้อตาของเราที่อ่อนแรงลงเวลาที่เราจะแก้ไขปัญหากล้ามเนื้อตาที่อ่อนแรงเราจะแก้ไขด้วยการผ่าตัดเย็บให้กล้ามเนื้อตาเนี่ยกระชับขึ้นการผ่าตัดแก้ไขกล้ามเนื้อตาเนี่ยเราก็จะทำผ่านแผลการทำตา2ชั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครก็ตามถ้าจะทำตา2ชั้นแล้วเราตรวจเจอว่ามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงร่วมด้วยเราก็ควรจะแก้ไขปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงไปพร้อมๆกันด้วยเพราะว่าเวลาที่เราผ่าตัดใน1ครั้งเนี่ยเราควรจะแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันถ้าเกิดในรอบนี้เราทำแต่ตา2ชั้นอย่างเดียวและในรอบหน้าค่อยมาแก้ไขปัญหากล้ามเนื้อตาเราก็ต้องผ่าตัดผ่านแผลเดิมและทุกๆครั้งที่เราผ่าตัดเข้าไปในแผลเดิมโอกาสความเสี่ยงในการที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดก็จะสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราก็ควรจะทำทุกๆอย่างแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างให้เสร็จภายในการผ่าตัดภายในครั้งเดียวเลยสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยทางด้านศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมความงามหรือศัลยกรรมทั่วไปโพสต์คำถามไว้ใต้คลิปได้นะครับ